ครับนนไทยรถไถมือสองบ่าวจงพาเลาะสวัสดีครับอ่ะวันนี้มาเยี่ยมทางโคกศรีสุพรรณครับเอาโค้ง บิ๊กจิ๋วรุ่นแรกครับเล็กเศษมาส่งให้เพิ่นครับมาเบิ่งครับอู้ยมาเบิ่งครับ เห็นแต่ทางศรีสะเกษ มาเห็นบ้านเฮาครับประเทศนี้โคกศรีสุพรรณเด้อขออนุญาตเข้าพื้นที่ครับ ของแท้ครับของแท้ว่าถังน้ำมันแต่งมันบ่นี่ก็ได้นี่
แม่นครับ
ถังเหลี่ยมครับถังเหลี่ยม เครื่องสิบเอ็ดบ่นี่
เครื่องเก้าห้าครับ
โอ้เครื่องเก้าหาครับ คือโอ้แมนแมนเนาะ เครื่องเก้าหาเก้าหาโอ้ยเบิ่งทอไอดีครับ <laughs> อ่ามามามาสวัสดีครับสวัสดีครับเพีย เห็นแต่โซนผ้ากัน ทั้งศรีสะเกษเขาแต่งครับนี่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 มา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 ดูมาดูของแท้เลย บ้านเฮากับมีตัวนี้ มามาเปิดมาเปิดขั้นนี่โซ่จะบากันได้นี่
เปิดโชว์แล้วด้วย
โอ้ยผมมีช่องผมมีช่อง YouTube จ้าเดี๋ยวสิโปรโมทให้ เนี่ย มีอยู่สามคันบุ้ยคันนี้งามบัดนี่ <laughs> ไฟหน้าติดแท้ๆครับนี่ของแท้ครับของแท้ครับ ของแท้สกลนครทีมงาน ซอยศาลาวาสันโอ้โห แห่งกิ๊บนะครับห้วยตัวนู่นยังดีตัวนี้ อีที่เกาหาตัวนู่นเอสซีรีครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้มันคือเป็นจ่อๆ
ใส่ทางมีเจ็ดสิบ
แม่นบ่ โอ้ยแต่ว่าใส่ใส่ใส่เสื้อของอันนี้สิเนาะ เออ กิ๊บเลยครับ สีคูปตาแท้ได้นี่ผมเบิ่งก็ออกเลยครับนี่
หาจะซื้อ
เออ สวยๆเลยครับสวยๆเลยนี่นี่นี่บิ๊กจิ๋วครับนี่ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมสองพันต้องเป็นสองพันรุ่นนี่ เรียบๆเลยครับ มียังอันปุ่มมึงยังก่อนนี่ปุ่มสตาร์ทบ่
สวิตช์ไฟ
<laughs> มีอดสวิตช์ไฟครับธรรมดาครับ เนี่ย อันนี้ต้องเป็นสั้นๆนะครับ เพราะว่าเขาแต่งมันจะได้เข้าง่ายครับนี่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 เขาเกียร์ง่าย นี่นี่มาเบิ้งประเทศนี้ครับเบิ้งช่วงล่างครับ กิ๊บเลยครับนี่นี่ แต่เสรีนี่มันเบิดหลายหมื่นอยู่บ่ครับนี่ <laughs> ดูล้อแม็กครับ <laughs> จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อย ของแท้เลยครับของแท้เลย โอ้สวยๆเลยครับพีพีขั้นหนึ่ง เขานิยมออกเก้าหาบ่ครับมาแต่ง อันนี้ อาร์ ที ตัวนี้ อาร์ ที เก้าสิบบ่ โอ้ยสายม่วงครับสายม่วง <laughs> โอ้ยของแท้ครับของแท้ผู้ดีมาส่งคนนี้แหละครับโอ้ยออกจากพุ่นละครับอำเภอบ้านม่วงประมาณร้อย ห้าสิบโลมาถึงครับมาเห็นอ่าขออนุญาตถ่ายทำครับนี่นี่ขั้นนี้ เฮ็ดสองลูกเตะเลยตัวครับนี่ นี่นี่นี่ สองลูกเตะเลย โอ้ไปขนเข่าเนาะพ่อตาเนาะ <laughs> เอาไปเอาไปแก้ผู้สาวไปงานบุญนั่นสิเนาะ <laughs> อ่าอยู่ดีไม่ยากสู่พสู่คนครับสวัสดีครับขุนทีมงานเป็นกำลังก่อสร้างอยู่ครับ
แล้ว